ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ข่าวดีแจกเงิน เก้าพัน บาทให้คนไทยกลุ่มนี้ดูด่วนครับ ล่าสุดขอแสดงความยินดีกับพี่น้องอสมด้วยนะครับ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้มีการประกาศแล้วว่าจะมีการโอนเงินค่าป่วยการให้กับพี่น้องอสมนะครับ โดยเดือนนี้เนี่ยจะปรับเพิ่มเป็น สองพัน บาทจากปกติได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ และได้รับเงินย้อนหลังอีก เจ็ดพัน รวมแล้วเป็น เก้าพัน เงินย้อนหลัง เจ็ดพัน นี้คืออะไรครับ ซึ่งจะบอกว่าการปรับเงินค่าป่วยการจาก หนึ่งพัน เป็น สองพัน เนี่ย เดิมแล้วเนี่ยได้ปรับเพิ่มตั้งแต่ เดือนตุลาคมปี หกหก นะครับ ซึ่งตั้งแต่ตุลาคม หกหก จนถึงวันนี้พี่น้องยังได้แค่เดือนละ หนึ่งพัน ใช่ไหม เขาจะโอนให้ย้อนหลังเดือนละพันตั้งแต่งวดตุลาคมจนถึงปัจจุบันเนี่ย มีเงินย้อนหลัง เจ็ดพัน บาท เดือนละ พันเจ็ด เดือนก็เป็น เจ็ดพัน บวกกับอีก สองพัน ที่เป็นเงินงวดปัจจุบันรวมแล้วเป็น เก้าพัน ซึ่งพี่น้องจะได้รับเงินทั้งหมด เก้าพัน บาท ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ และหลังจากนั้นก็จะได้รับเดือนละ สองพัน สองพัน เป็นต้นไป ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องอสมล่วงหน้าด้วยนะครับ ส่วนจะมีการโอนเงินเข้าวันไหนเนี่ย เดี๋ยวสตางค์จะไปตามข่าวให้และมาอัปเดตอีกทีนะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ใต้ล่างนี้จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วย จะตามข่าวให้คุณถึงหน้าจอ ดูข่าวสวัสดิการดูสตางค์มีเดียครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ